สวัสดีครับผมครับก็อีกวันหนึ่งวันนี้จะเอาของ กำแพงเม็ดขนุนทองดอกบวบนะครับ สวยงามอันนี้ผมล้างแล้วให้เห็นครั้งที่แล้วนี่ไม่ได้ล้าง อันนี้ล้างให้เห็นเลยนะครับล้างออกโดยที่ผมใช้น้ำยา เขาเรียกว่าน้ำยาล้างล้างทองเหลืองนะครับเอามาแช่ พอแช่ปุ๊บก็เอาเอาแปรงปัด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 แล้วก็จะออกมาสวยอย่างนี้เลยแต่เนื้อเป็นพรุนๆหน่อยนะ เนื้อเก่าๆนะครับ อันนี้ที่เคยบอกว่าเขาได้มาจากกลุ่มวัดสี่อิริยาบถนะครับ แล้วน้ำหนักนี่ได้หน่วงๆกันเหมือนทองเลยแต่ว่าผมไปตรวจแล้วมันจะเป็น อ่านิกเกิลแต่ไม่มีตะกั่วนะครับเป็นซิงค์เป็นอะไรเงี้ยตะกั่วไม่มีนะฮะสวยงามที่ผมเคยลงไปให้อ่ะนะครับ ก็เอามาให้ชมกันสี่ห้าองค์เหมือนเดิม อันนี้ที่เขาไปได้มาเขาไปได้มาเนี่ยเขาเขาแบกกลับไม่ไหวนะ เขาบอกว่าเอาได้มาสัก หลายร้อยองค์เหมือนกันมั้งเขาก็แบ่งให้ผมส่วนหนึ่งนะครับผมก็ไปเช่าเข้ามา เรามาแบ่งแล้วก็ลองเอามาล้างดูตอนแรกก็คิดว่าเป็นทองโอ้โหสวยมากอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าแต่แต่จริงๆแล้วเป็นทองเหมือนกันเป็นทองดอกบวบ ไม่ใช่ทองแท้นะฮะ เป็นทองดอกบวบสมัยโบราณก็มีค่าเหมือนกันนะครับที่เหมือนกับที่เขาใส่ เอาไปเวลาพระเนี่ยองค์พระเนี่ย เขาหล่อพระทำปูเรื่อยก็ช่าง เขาจะทำ เขาจะทำทองดอกบวบเป็นลูกกลมๆเอาไว้ใส่เศียรพระ จะมีเกือบทุกองค์ในสมัยโบราณนะก็ ก็ทองดอกบัวแต่ว่ามันจะมีอยู่วัดของของวัด กุวังประทาสเนี่ยเมื่อก่อนนี้จะเหลือแต่เศียร ถ้าแถวนั้นเนี่ยเมื่อสมัยสัก เขาเรียกปีพศ สองพันห้าร้อยกว่ามั้งสิบห้าสิบหกอะไรประมาณเนี้ย ที่วัดวังประทาสเนี่ยก็จะมีเศียรอยู่ พ่อกับแม่ก็จะเดินผ่านตรงนั้นเนี่ยบางทีไปทำธุระอะไรเงี้ย ก็วัด แต่เดี๋ยวนี้คือคือวัดเป็นวัดร้างอะพูดง่ายแล้วก็จะมีเศียรพระเนี่ย อ่าล่วงลงมาแต่ว่าแต่ว่าองค์เนี่ยไม่มีละ ก็เลยรู้แล้วครับว่าทองดอกบวบตอนแรกทองดอกบวบเนี่ยสมัยก่อนเขาก็เอาไปแลกกันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่เพียงแต่ว่า อ่าตอนหลังๆมา พอพอถึงในยุคของทองที่เป็นเปอร์เซ็นต์มันก็มันก็หมดค่าไปนะฮะทองดอกบวบ นะฮะก็มีกันมาสี่ห้าองค์เป็นเป็นกำแพงเม็ดขนุนนะครับทองดอกบวบ นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ผู้ติดตาม เอฟ ซี ท่านผู้ชมนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาแล้วก็หรือโทรคุยกันก็ได้นะครับผม ขอบคุณมากครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ